นี้มาถึงชุดที่2แล้วนะครับผมส่วนชุดที่แล้วก็อยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนะครับผมหันไปดูตรงนู้น
ครับ
ไกลมากเลยนะครับผม
อืม
รถ ไฟ ค่อนข้าง รถขนาด คันนี้ ด้วยนะครับผม 3คันนี้ก็เป็นชั้น3ลายเก่าด้วยนะครับผมเป็นชั้น3ลายเก่า และ รถคันนี้ก็คือรถบชส421นะครับผม ดูจากด้านข้างตรงนี้แล้วเนี่ยเหมือนจะไปเกิดอุบัติเหตุมาแน่ๆเลยนะครับผม
ตรงนี้ใช่ไหม
ด้านข้างเนี่ยตรงนี้
ด้านข้างใช่ไหมลูก
ใช่ครับตรงนี้นะครับเหมือนจะไปเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผม
โอ้โห ทำไมสันนิษฐานได้ดีมากเลยครับ
เดี๋ยวจะไปดูกันคันต่อไปเลยครับผม
อือหือ
คันนี้ ครับผม คันนี้คือรถบสพนะครับหรือว่าก็คือ รถชั้น3บรรทุกสัมภาระนั่นเองนะครับบสพ26นะครับผม
บสท26บสพ26จริงๆด้วย
บสพ
บสพ26จริงๆด้วยบรรทุกอะไรนะลูก
เป็นรถ ชั้น3บรรทุกสัมภาระนะครับผม
ป๊าด
รถชั้น3บรรทุกสัมภาระ
เจ้าคือรู้ป๊าด
ก็เอามาไว้เป็นการบรรทุก สัมภาระนั่นเองครับผม
อ
ส่วนด้านหืน้า
ม
เป็น รถพีเซลาโตกิวอีกแล้วนะครับผม เรากำลังจะมาเลยนะครับผม นี้เป็นอยู่ตรงรถบสพ26นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนี้กันโอ้โหด้านนี้เนี่ยครับ เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนเลยครับด้านนี้ เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนเพราะว่าหน้ายับมากเลยนะครับผม จริงครับผม
โอ้โห
เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน
อือหือ
ส่วนคันนี้น่ะเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับเพราะว่าดูมันยับเยินครับผม
โอ้โห
ตรงที่เป็นที่มันเอาไว้ต่อพ่วงมันยับเยินมากเลยนะครับผม D13 เป็นรถดีเซลรางโตกิวนะครับผมซึ่งคล้ายๆกับชุดที่แล้วเลยนะครับผมตรงนู้น ซึ่งทำจากเหล็กไร้สนิม
อือหือ
ส่วนรถคันสุดท้าย รถคันสุดท้ายเหรอ
ข้างหน้าเลยครับ ไปข้างหน้าเลยครับ อือหือ
อันนี้ไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นรถ แต่เราจะต้องไปอีกฝั่งนึงนะครับผม นี่ไง
นั่นไงเห็นแล้ว
กิ่งไม้ ทวด รู้แล้ว เหมือนจะเป็นรถบชสป ไม่แน่ไม่ทราบหมายเลขนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหมายเลข202นะครับผม จริงด้วยนะครับมันจะเป็นบชสป202นะครับผม จริงด้วยนะครับตรงตัวรถมีเขียนเอาไว้ด้วยนะครับว่าบชสป202
ไหนลูก
คันนี้นะครับผม
เอ้าทำไม อ๋อ
บชสป 202
ปชสป202
ก็คือรถชั้น3ติดเครื่องปรับอากาศนะครับผม รถชั้น3ปรับอากาศชั้นที่3นะครับผม
โอเคครับโอ้
ซึ่งคันนี้ก็สภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยนะครับผม
เก่งจังเลยลูก ไปข้างหน้าไหม
แต่ว่าก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมแต่ตรงนี้ลอกเป็นแผ่นแล้วนะครับผม นี่ข้างรถลอกเป็นแผ่นเลยนะครับผม
อืม ใช่
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ เดี๋ยวเราจะวนรถไปที่สถานีกันนะครับผม
อุ้ย รถหมา ส่ง ซุปหมาอะไร
ดูตรงนี้สิแม่ฝนไม่ใช่
เอ้ยเราเมื่อกี้นี่เกือบตาย
พี่ตายมาถ่ายตรง
เบื้องหลังการถ่ายทำหมาไล่เกือบตาย
ได้ นี่ครับผม
นี่หน้าหมากัดเห็นไหม เราวิ่งเลยเมื่อกี้